แผลเป็นคีลอยด์นะครับ เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยมี การ trauma หรือเป็นแผลมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายพยายาม healing ตัวเองนะครับ โดยที่การ healing เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ อาจจะทำให้มีการอักเสบนะ อักเสบเรื้อรังขึ้นมา ทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยโฟโตขึ้นมารวมถึงปริมาณของเส้นเลือดนะครับ บริเวณนั้นก็จะเยอะขึ้นมาด้วย คนที่เป็นแผลเป็นคีลอยด์นะครับไม่อันตรายนะครับ แต่ว่าจะ กังวลในเรื่องของความสวยงามมากกว่านะครับ บางคนเนี่ยเป็นคีลอยด์จากเล็กๆ อาจจะ ฉีดวัคซีนนะครับ หรือว่าเป็นแผลเป็นสิวนะครับ คีลอยด์จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้บางทีออกมานอกเสื้อผ้าก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดตุ๊บๆบริเวณคีลอยด์ด้วยก็ได้ เนื่องจากว่าบริเวณนั้นมีเส้นเลือดและก็เส้นประสาทด้วยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปรียบเป็นมะเร็งหรือว่าอันตรายถึงชีวิตได้ครับ แผลเป็นคีลอยด์นูนแดงนะครับนะเราจะใช้ตัวเลเซอร์ที่ชื่อว่า VBeam Laser นะครับ ซึ่งเป็น Pulsed Dye Laser ที่ใช้ในการกำจัดเส้นเลือดโดยเฉพาะนะครับ คีลอยด์เนี่ยโตขึ้นจากการที่มี blood supply ทำให้ก้อนเนื้อเนี่ยโตขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัด blood supply โดยการใช้ตัวเลเซอร์ VBeam ทำลายเส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยทำให้คีลอยด์เนี่ยไม่โตขึ้นมานะครับ รวมถึงถ้าเกิดคีลอยด์ที่มีผังผืดเยอะโตขึ้นนะครับ เราก็พิจารณาการใช้ยาฉีดนะที่สลายผังผืดใต้ผิวหนังทำให้คีลอยด์เนี่ยค่อยๆยุบลงยุบลงและไม่โตขึ้นจนหายไปในที่สุดครับ ในการดูแลหลังจากทำ VBeam นะครับ ง่ายมากเลย VBeam เป็น non-ablative laser ไม่ทำให้เกิดแผลนะครับ บริเวณนั้นๆอาจจะมีอาการช้ำแดงนะครับ เนื่องจากว่าเลเซอร์เนี่ยทำลายสลายเส้นเลือด อาจจะมีส่วนของเลือดที่ตกค้างเนี่ยแพร่ออกมาบริเวณผิวหนังนั้น อาจจะมีรอยช้ำ อาจจะมีรอยแดงนะครับ รอยช้ำแดงเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันก็ค่อยๆจางหายไป ส่วนการดูแลพิเศษเนี่ยแทบไม่ต้องเลยนะครับ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ
Preview.